นี้จะพายายเปลี่ยนไปทำบุญกฐินนะคะ หมู่สองค่ะ
ให้กูย้ายนำแหน่
นี่ยายแต่งตัวสวยไหมคะ
วันนี้คุณยายแต่งตัวสวยนะคะ ขนาดฝนตกยังจะไปบุญกฐินนะคะ ดูค่ะ บอกถามว่า จะไปอยู่บ่แม่ เพิ่นก็สิไปได้อจ้า เบิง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 ฝนก็ตก ตกพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ คอยก็ได้พาเพิ่นไปน้ำก็บ่ทันได้อาบตึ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 บกฐินหมู่สองเด้อจ้า พี่น้องกันนี่ล่ะจ้า ปั๊บปั๊บปั๊บขึ้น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 รถมาแม่แม่แม่ ไปไปไป ไป ฝนก็ตกตกเลยจ้าพี่น้องเบิ่ง ฝนตกปรอยปรอยบรรยากาศน่านอน เพิ่นก็มาปลุกว่า พาแม่ไปบุญแน่แม่สิไปฟังเทศน์ว่าซั่นมื้อนี้พุ่นหมาก็มีได้พี่น้องพุ่นพุ่น ตายตายตาย ฝนตกไปปรอยยายเปลี่ยนโดนๆที่ออกบ้าน อยากไปฟังเทศน์ บุญกฐินว่าซั่น บอกว่าบ่ให้ไปก็บ่ฟังเด้ เอ้ย เอาเอา รถก็หลายหลายพี่น้องรถคนมาเอาบุญ จับเด้ จ้า รถพุ่นน่ะฝนก็ตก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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ รถหลายจ้ะ ปึ๊บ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 ลงรถเอาเอาเอา พระก็มาเทศน์เด้อจ้า พี่น้องมาแต่บ้านใดบุหลายหลายพุ่น เอาเอาลงรถลงรถลงรถไป แม่เร็ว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  ฝนตกแล้วจ้าไป ลงรถลงรถไป ส่งคนเรียบร้อยเฮาก็จอดกึก อ้าวยายเปลี่ยนเตรียมตัวลงรถจ้า อ้าวได้หมอนมาสองหน่วย กับซองไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบรรยากาศงานเพิ่น ยิ่งใหญ่นะจ้าบุญกฐินหมู่ สองไป เต้ยเบิ่ง ฝนก็ตกก็ชื้นก็แฉะในเด้อจ้าพี่น้องเบิ่ง คนก็บ่ทันได้หลายปานใดเพราะว่ากำลังเช้าอยู่ จ้า เสร็จแล้วใส่ซองไป ไป ถ้าพี่น้องกำลังทยอยมา บรรยากาศเบิ่งฝนตกน้ำ จื้นชื้นแฉะบ่พี่น้อง เปียกมอดยอดจ้าไป ส่งยายขึ้น งานแล้วก็ขึ้นรถ พูนได้ ห่อข้าวมาพร้อมเด้อพี่น้อง ตามธรรมเนียมก็สิได้ห่อข้าวมาพร้อม เพิ่นห่อให้ซอยงานเพิ่นแล้ว เอาไปกินตอนเที่ยงมื้อนี้ก็กลับบ้าน